หัวใจจะวาย วอลเลย์บอลหญิงไทย U16 กำลังเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลก มาเชียร์พวกเธอไปด้วยกันในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่จอร์แดน แต่เส้นทางสู่ชัยชนะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ วันนี้ 7 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานในรอบจัดอันดับ 5-8 ของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุต่ำกว่า 16 ปี 2 ND Asian Women S U16 Volleyball Championship ที่กรุงอัมมาประเทศจอร์แดนการแข่งขันครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่การจัดอันดับเพราะทีมที่ได้อันดับ 5 จะได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U17 ชิงแชมป์โลก 2026 ที่ประเทศชิลี กรุงเทพธุรกิจเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อรายงานทุกความเคลื่อนไหวของนักตบลูกยางสาวไทยรุ่น U16 ชุดนี้ที่กำลังมุ่งมั่น สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทย ทำไมการแข่งขันครั้งนี้ถึงสำคัญขนาดนี้ การแข่งขันรอบจัดอันดับ 5-8 นี้เปรียบเสมือนประตูบานสุดท้ายที่จะเปิดทางให้ทีมชาติไทย ได้ไปสัมผัสประสบการณ์ระดับโลกในการแข่งขันชิงแชมป์โลก U17 ปี 2026 ที่ประเทศชิลี ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่นักกีฬาจะได้พัฒนาฝีมือ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ คู่ต่อสู้ของเรา อุซเบกิสถาน ทีมชาติไทย อันดับ 3 กลุ่ม F จะต้องเผชิญหน้ากับทีมชาติอุซเบกิสถาน อันดับ 4 กลุ่ม E ในรอบจัดอันดับ 5-8 นี้และอีกคู่หนึ่งคือฟิลิปปินส์ อันดับ 4 กลุ่ม F พบกับฮ่องกง อันดับ 3 กลุ่ม E กติกาการแข่งขัน ทีมที่ชนะในแต่ละคู่จะได้เข้าไปชิงอันดับ 5 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่จะทำให้ได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์โลก ทีมที่แพ้จะต้องไปชิงอันดับ 7 ฟอร์มล่าสุดของทีมชาติไทยเป็นอย่างไร มาดูผลงานที่ผ่านมาของนักตบสาวไทยของเรากัน 1 พฤศจิกายน 2568 ไทยชนะออสเตรเลีย 3-0 เซต 25-12 25-10 25-11 แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ 2 พฤศจิกายน 2568 ไทยชนะอินเดีย 3-0 เซต 25-7 25-12 25-10 ย้ำถึงศักยภาพของทีมในการครองเกม 3 พฤศจิกายน 2568 ไทยแพ้ไชนีสไทเป 1-3 เซต 18 25 25 22 18 25 23 25 เป็นบทเรียนสำคัญที่แสดงให้เห็นว่ายังมีจุดที่ต้องปรับปรุง 5 พฤศจิกายน 2568 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต 19 25 16 25 19 25 เผชิญหน้ากับทีมระดับท็อปของเอเชีย 6 พฤศจิกายน 2568 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-2 เซต 23 25 25 15 23 25 25 23 15 8 เกมที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและจิตใจที่แข็งแกร่งแม้จะเจอกับความยากลำบาก ไฮไลท์จากแมตช์ล่าสุดกับฟิลิปปินส์ เกมกับฟิลิปปินส์เป็นเกมที่สูสีอย่างมากทั้งสองทีมผลัดกันทำคะแนนอย่างต่อเนื่องทีมไทย เริ่มต้นได้ไม่ดีในเซตแรกแม้จะทำคะแนนนำไปก่อนแต่ก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นทำให้ฟิลิปปินส์สามารถปิดเซตแรกไปได้อย่างไรก็ตามในเซตต่อมาทีมไทย ปรับกลยุทธ์และสามารถตีเสมอได้สำเร็จก่อนที่เกมจะกลับมาเข้มข้นอีกครั้งในเซตที่ 3 และ 4 จนต้องตัดสินกัน ในเซตที่ 5 ซึ่งทีมไทยสามารถรักษาจังหวะการเล่นได้ดีกว่า และเอาชนะไปได้ในที่สุด รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุต่ำกว่า 16 ปี เซเตอร์ S เศร้าเด็กหญิง พิมนารีเอกกุลวิทย์ เด็กหญิงปราณปริยาสุขเจริญ Outside Hitter OH เศร้าเด็กหญิงจามิกรแคนแก้ว เด็กหญิงณัฐชาทองคำ เด็กหญิงชยนุชอินทนู เด็กหญิงพิยดากุลรัตน์ Opposite OP เศร้าเด็กหญิง เอมมานูเอล โอเจอากา เด็กหญิงอุมารินแก้วกาหลง Middle Blocker MB เศร้าเด็กหญิงกนิกาบุญรอด เด็กหญิงประภานันท์พิมพขันธ์ เด็กหญิงธัญรัตน์ดรศีเนตร ลิเบโร L เศร้าเด็กหญิงโชติกาทองตัน ทีมงานผู้ฝึกสอน นายสมชายดอนไพรยอด team manager นายจรัญเนียมทับทิม head coach สิบเอกอภิรัตน์งามมีฤทธิ์ Assistant Coach จังหวัดอนัททุมดี Assistant Coach นางสาวอรอุมาสิทธิรักษ์ Assistant Coach นายอมรแสงโสดา Physiotherapist ตารางการแข่งขัน วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เศร้า เวลา 15 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบฮ่องกง เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบอุซเบกิสถาน ช่องทางรับชมการถ่ายทอดสด พลาดไม่ได้ ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2025 ได้ทาง YouTube Asian Volleyball Confederation คลิกที่นี่ https://www.youtube.com/asianvolleyballconfederation ที่4328 Feature https://www.youtube.com/asianvolleyballconfederation ที่4328 Feature แหล่งอ้างอิงและภาพ Thailand Volleyball Association สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย แต่ตรงนี้อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน บางคนอาจมองว่าการแพ้ให้กับทีมอย่างญี่ปุ่น และไชนีสไทเปเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังและอาจตั้งคำถามถึงศักยภาพของทีมในการแข่งขันระดับโลก แต่ในอีกมุมหนึ่งการได้เผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่งกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าทีมชาติไทย U16 ชุดนี้มีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ในการคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลก และคุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้พวกเธอประสบความสำเร็จ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจนักตบลูกยางสาวไทยของเรากัน